สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทของแอพทางรัฐนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่แอปทางรัฐก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่รหัสให้เรียบร้อย พอเข้าสู่แอปทางรัฐแล้วให้กดที่ปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิโครงการค่ะ ต่อไปให้กดปุ่มดำเนินการค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปให้สุดนะคะ แล้วให้กดปุ่มถัดไปค่ะ แล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปให้สุด แล้วติ๊กที่ปุ่มฉันยอมรับ เสร็จแล้วให้กดที่ปุ่มถัดไปค่ะ พอมาหน้านี้ก็เลื่อนขึ้นไปให้สุด แล้วติ๊กที่ฉันยอมรับ แล้วกดที่ปุ่มยอมรับค่ะ ระบบก็จะเข้าสู่หน้าให้เรากรอกข้อมูลนะคะ ให้เราใส่เลขบัตรประชาชน ที่ปรากฏอยู่บนบัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ให้เราใส่เลขด้านหลังนะคะ ที่เป็นตัวแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นตัวใหญ่สองตัว ตัวที่สามก็คือจะเป็นตัวเลขนะคะ การป้อนข้อมูลนะคะ ก็คือให้ป้อนตัวเลขลงไปเลย ไม่ต้องใส่ขีดนะคะ เสร็จแล้วให้เราเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วก็ให้กดที่ปุ่มตรวจสอบข้อมูลค่ะ ต่อไปให้กดปุ่มยืนยันดำเนินการต่อค่ะ ระบบก็จะให้เรากรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนเลยนะคะ ให้เราเตรียมบัตรประชาชนไว้ ถ้าใครมีคำว่านายอยู่ข้างหน้าก็ติ๊กคำว่านาย มีนางก็ติ๊กคำว่านางนะคะ แล้วช่องอีกช่องหนึ่งก็คือให้ใส่ชื่อตามบัตรประชาชนเลยค่ะ นามสกุลก็ให้เหมือนบัตรประชาชนเลยนะคะ เสร็จแล้ววันเกิดนะคะ ถ้าเราก็ติ๊กวันเกิดของเรา ถ้าใครไม่มีวันเกิดก็ให้ใส่ขีดค่ะ เดือนเกิดก็ติ๊กเดือนเกิดนะคะ ตามบัตรประชาชน ถ้าไม่มีเดือนเกิดก็ให้ใส่ขีดค่ะ ปีพศนะคะ ก็ติ๊กไปนะคะ เกิดพศอะไรเราก็ติ๊กลงไป เมื่อเราตรวจข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยว่าถูกต้องนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มดำเนินการต่อค่ะ ระบบก็จะให้เราเข้าสู่การสแกนหน้านะคะ กดที่ปุ่มเริ่มสแกนใบหน้าค่ะ ให้หน้าเราอยู่ในกรอบนะคะ แล้วก็ทำตามที่ระบบแนะนำนะคะ เขาบอกว่าให้กรุณาพยักหน้าช้าๆ แล้วก็พยักหน้าช้าๆนะคะ ถ้าสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะแจ้งว่ารับข้อมูลการลงทะเบียนของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียนค่ะ เสร็จแล้วถ้าเรากดที่กากบาทปิดนะคะ ไปที่หน้าแอปของทางรัฐค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะจะรู้ว่าลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยจริงหรือเปล่านะคะ ให้เรากดที่ปุ่มตรวจสอบการรับสิทธิ์ค่ะ แล้วกดปุ่มตรวจสอบสถานะค่ะ ระบบก็จะแจ้งให้ทราบว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เราก็จะอยู่ที่ขั้นตอนที่สองค่ะ ขั้นตอนทั้งหมดจะมีห้าขั้นตอนนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาเช็คได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบ ห้า ขั้นตอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ